สวัสดีครับ <coughs> ไปกันทำแรงนะครับ วันนี้ วิถีคนเมืองเหนือนะครับ วันนี้เราจะมารังสรรค์เมนูอย่างวันนี้ วันนี้จะเป็นเมนูอันนี้นะครับ สะแลนะครับเนาะเป็นห้องว่า คนเหนือเขาห้องว่าสะแลนะครับ แกงสะแลวันนี้เขาจะแกงสะแลเด้อวันนี้นะครับ <laughs> ที่อื่นทำแบบนี้เนาะตั้งภาคกลางนี่ผมว่าทำแบบนี้ก็หานี่นะครับเขาก็จะมีสะแลนะครับ จะมีสะแลบะเขือส้มเนาะ <laughs> วันนี้เขาจะแกงใส่ปลานะครับ วันนี้นะครับ แกงใส่ปลาดุกนะครับโอ้วันนี้ก็เป็นปลาดุกอุ้ยนะครับเนี่ย แน่ เรามาดูส่วนผสมเนาะมีอย่างพ่องนี่วันนี้ ส่วนผสมของเขาก็จะมี พริกแห้งนะครับ กระเทียมนะครับ เกลือหาแห้งแล้วก็กะปิเนาะ แน่นะครับ วันนี้เขาจะแกงสะแลกัน อีกกับมีอย่างครับ มีผงชูรสนะครับ แล้วก็ ห่าน้ำป้าห่าน้ำกับห่าแห้งมันตึงนะ เป็นกู้กันนะครับเนาะพี่ปีไอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเนาะสำหรับแกงสะแลของกินบ้านเฮานะครับเนาะ ครับ ตะกี้น้องก็ลืมไปเนาะ ลืมมะนาวเฮานะครับ มะนาวนี่จะเพิ่มความเปรี้ยวเนาะ เพราะว่าแกงสะแลเนี่ยมันจะออกแบบ รสชาติออกจะเปรี้ยวๆหน่อยนะครับเฮาก็จะใจ ตอนที่มีเฮามีบะเขือเทศนะครับหรือว่าบะเขือส้มบ้านเฮานะครับ เจอแล้วเฮาก็จะ ใจมะนาวจะไปแหมสักหน่อยนะครับ อ้าว เดี๋ยวดูขั้นตอนการทำนะครับ ครับ ต่อไปให้ตามน้ำพริกเนาะ ตามน้ำพริกเฮานะครับ ก็เฮาจะใส่ส่วนผสมเนี่ยนะครับ ห้าแห้งกะปิแล้วก็พริกแห้งแล้วก็กระเทียมเนาะ เอาลงไปโขลกนะครับ ครับหลังจากนั้นเราจะโขลกส่วนผสมผมแนะนำไปตะกี้นะครับเนาะ นี่ห้าแห้งเหียนะครับกะปิเนาะ หอมขาวพริกแห้งนะครับ เอาลงไปโขลกเลยนะครับ ของกินบ้านเฮานะครับสูตรนี้ง่ายๆนะครับ คล้ายคลึงกันเนาะปีไอครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตโขลกกันนะครับ อ้าวจางหั่นนะครับเราจะใส่ ห้าน้ำเฮานะครับ ใส่เป็นตัวลงไปนะครับลงไปโขลก กับน้ำมันเหี่ยสักน้อยอีเนาะโอ้มันถึงเข้าท่าเลย ใส่แหมน้อย หอมดีนะครับ แล้วแต่ความชอบเนาะพริกแพงได้นะครับ อ้าว เราก็เอาลงไปโขลกเลยนะครับ ครับ จากนั้นนะครับ ตั้งน้ำหื้อเดือดเหมือนเดิมนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำพริกนะครับ น้ำพริกตี้เฮาโขลกไว้ตะกี้นะครับ นี่ โอ้ ติดปากนิดหน่อยนะครับ อ้าว ใส่พริกลงไปต้มนะครับ ต้มพริกหื้อสุกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกู้เตื้อเนาะ ตั้งน้ำหื้อเดือดจะอี้เลยนะครับ ครับ จากนั้นจะใส่ป๋าดุกอุยเฮานะครับ นี่ ใส่ลงไปในน้ำเดือดเลยนะครับ โอ้ ติดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคาะกำ สูตรนี้รับรองว่าเด็ดนะครับ อ้าว ช่วงนี้เหมือนเดิมนะครับ บ่ต้องกวนเตื้อเนาะ นี่ไปนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับเนาะ บางตี้บางแห่งเปิ้นอาจจะแกงใส่หมูสามจั๊น ใส่ป๋าแห้งอี้นะครับ วันนี้เฮาจะเป๋นเมนูใส่ป๋าดุกอุยนะครับ นี่ ครับ จากนั้นเฮาก็ต้มป๋าหื้อสุกสักพักนะครับ อาจจะใจ๊เวลาประมาณสัก 10 นาทีอี้เนาะ เพื่อหื้อป๋ามันสุกหรือว่า แล้วก็ส่วนผสมตี้เฮาตำลงไปเนี่ย จะได้ออกรสออกชาติมาได้เต็มที่นะครับ แล้วเฮามาดูขั้นตอนต่อไปเนาะ ครับ หลังจากตี้เฮาต้มป๋าหื้อสุกแล้วนะครับ เฮาก็จะใส่ นี่ครับ สะแล สะแลกับบะเขือส้มนะครับ เพราะหยังเฮาใส่บะเขือส้มไว้ต๋อนนี้ เพราะว่าเฮาจะหื้อบะเขือส้มเฮาเนี่ยนะครับเนาะ มันออกความส้มมาได้เต็มที่นะครับ นี่นะครับ ออกความส้มมาได้เต็มที่นะครับ แล้วสะแลนี่มันจะสุกจ๊าหน่อยนะครับ เฮาก็ใส่ไปเลยนะครับ นี่ ใส่สะแลเฮากับบะเขือส้มนะครับ โอ้โห แกงสะแลนะครับ มันรสชาติมันก็จะต้องออกมาเป๋นแบบว่า เปรี้ยวๆ หน่อยๆ นะครับ เหมือนแกงฮิงบัวลอยหรือว่าแกงหยังนะครับ นี่ อันนี้เป๋นสูตรตังดอยหลวงเพเดอร์นะครับเนาะ ตังสูตรบ้านผมเขานะครับ สูตรวิถีคนเมืองเหนือนะครับ นะครับ ก็มีหลายสูตรกั๋นไปนะครับ แต่สูตรนี้ลองมาทำผ่อนะครับ <laughs> รับรองว่าอร่อยนะครับ จากนั้นเฮาก็จะต้มนะครับ ต้มสะแลกับบะเขือส้มเนาะนะครับเนาะ หื้อมันสุกเต็มที่นะครับ อาจจะใจ๊เวลาสักกี่นาทีได้แหะ 10 นาทีก็ถือว่าใจ๊ได้แล้วครับ เฮาก็เร่งไฟหื้อหน่อยนะครับ อ้าว แล้วดูขั้นตอนต่อไปเนาะนะครับ โอ้ วันนี้อาจจะบ่มืด ก็ว่ามืดนี่ ครับ สุมาเต๊อะนะครับเนาะ วันนี้นะครับ ถ้ามันมืดมันหยังไปนะครับ อ้าว จากนั้นผมจะเติมเกลือนะครับ เกลือป่นเฮานะครับ บ่ใส่นักเตื้อนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเก็มนะครับ ใส่ลงไปหน่อย โอ้ นี่หาจะนักล้ำ ขืนให้หน่อย บ่ขืนนะ อ๋อ <laughs> นี่นะครับ รสชาติมันกลมกล่อมนี่เนาะ โอ้ เป็นไงครับ ดูใกล้ๆ แกงสะแลนะครับ ของกิน แกงสะแลนะครับ ของกินตางเหนือเฮา จิ้มเฮาก่อนเหรอ มาละ ครับ เด็ด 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 สูตรนี้ เดี๋ยวรอสักกำนะครับ เอาสะแลกับมะเขือส้มเฮาหื้อสุกเต็มที่ก่อนนะครับ อ้าว ครับ ต่อไปผมจะใส่มะนาวนะครับเนาะ ใส่มะนาวลงไปเลย ใส่ไปตอนเนี้ย น้ำเดือดๆ เนี่ย นี่ก็เป็นแหมสูตรนึ่งนะครับ <laughs> เมื่อเตี้ยเฮาจะเอาไปใส่กำหลังเอาเนาะ แต่สูตรนี้ใส่ไปเลย เป็นไงครับ หน้าตา โอ้ ชวนรับประทานขนาด ผมขอจิ้มหอมกันก่อน มาละ รสชาติเฮา จากหั้นพระเอกเฮามาละ ใส่ผงชูรสนะครับ นี่ ใส่ลงไปเลย ขาดไม่ได้เด้อ ผงชูรสเฮานะครับ อ้าว เดี๋ยวกวนกำนะครับ โอ้ วันนี้นะครับ โอเค ก็ปรุงได้ตามใจชอบนะครับ คือแบบถ้าเฮาชอบแบบว่าส้มมาก เฮาก็เดี๋ยวเฮาไปเติมส้มทีหลังเนาะ เนี่ย อันนี้คือว่าผมจับละ คือมันจะส้มๆ หน่อยๆ นะ เหมือนแบบแกงฮีบัวลอย หรือว่าแกงผักปังอย่างเงี้ยนะครับ มันจะออกรสชาติส้มๆ หน่อย เวลาเฮากิน โอ้ จะได้อรรถรสอันละนะครับ อ้าว เดี๋ยวเฮาตักนะครับ แล้วเฮาไปจิ้มกันผ่อเนาะ สำหรับขั้นตอนการทำก็มีประมาณนี้นะครับเน้อ ปี้ๆ อ้ายครับ แน่ครับ เดี๋ยวเฮาไปจิ้มกันผ่อเนาะ ครับ กิ๋นข้าวแลงด้วยกั๋นนะครับเด้อ วันนี้นะครับ โอ้ มีเป๋นนะครับ แกงสะแลเฮา วันนี้น้องก็ขอฝากนะครับ เมนูแกงสะแลเฮา โอ้ เป๋นไงครับ วันนี้หลายอย่างเด้อ มีผักสีเสียดตวยนะครับ
ข้าวตวยป่ะ
ผักสีเสียด อันนั้น อย่างนะ ต้มกุ้ง ซ้อนเอานะครับ ครับ วันนี้น้องขอฝากวิธีนะครับ ฝากเมนู
มา
แกงสะแล
ปิดเลย ปิดจะท้ายไว้ติดครูเหนือ
น้องขอฝากนะครับ เมนูแกงสะแลนะครับ โอ้ วันนี้นะครับ โอ้ หน้าต๋าน่ากิ๋นขนาดน้อครับ วันนี้หากมีหยังผิดพลาดประก๋านใด น้องขอสุมาอภัยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ